ជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับเรามาดูใน เนื้อหาส่วน exercise นะครับในข้อแรกนะครับ ก็ให้พวกเรานะครับ ให้ทำเป็นรูป progressive form นะครับคือรูปที่กำลังทำนะครับโดยใช้คำว่าកំពុง คือพูดง่ายๆคือเอาคำว่าកំពុงเนี่ยไปเติมในประโยคเหล่านี้นะครับ เพื่อให้มันแสดงว่ามันเป็นประโยคที่กำลังกระทำนะครับ เราก็คัดลอกมาทำเลยนะครับ คำที่เราจะไปเติมคือคำว่าកំពុงใช่ไหมครับอันแรกนะครับ เกิดองกุยจำเนกนองลานนะครับเขานั่งคอยอยู่ในรถ ใส่កំពុងเข้าไปก็คือเกิดកំពុงใช่ไหมครับเขากำลังนั่งคอยอยู่ในรถ อันนี้ก็เหมือนกับภาษาไทยเนาะกำลัง เติมหน้าคำกริยา ครับ ข้อ2นะครับ เจ้าวายเองชัวเนามุกการิยาไลนะครับก็คือ เจ้านายของคุณนะครับยืนอยู่หน้าสำนักงานนะครับ ก็ ใส่คำว่าកំពុង เจ้าวายเองเจ้านายของคุณนะครับกำลัง កំពុงนะครับโชเนามุกการิยาไลกำลังยืนอยู่หน้า สำนักงานนะครับ ข้อ3นะครับแกได้กรอมเตียก็คือหมา นอนอยู่ใต้ถุนบ้านนะครับก็ เราใส่កំពុងเข้าไป จะแกកំពុងដេកនៅក្រោមផ្ទះหมากำลังนอนอยู่ใต้ถุนบ้านนะครับ ข้อ4นะครับขยมดะกระแซด เนาลือโตะยำบายนะครับผมวางหนังสือพิมพ์ ไว้บนโต๊ะกินข้าวนะครับก็ ใส่កំពុងคือកំពុង ดะกระแซดนะครับเนาลือโต๊ะยำบายฉันกำลังวางหนังสือพิมพ์บนโต๊ะกินข้าวครับ ข้อ5นะครับ โลกตา โชโนมุกหางสั่งนะครับคุณตายืนอยู่หน้าปั๊มน้ำมันนะครับ เราก็ใส่คำว่าកំពុងตรงหน้าโช คุณตากำลังยืนอยู่หน้าปั๊มน้ำมัน ข้อ6นะครับ นิสิตเรียนเนวจนติปีนะครับ นิสิต นักเรียนนะครับเรียนอยู่ชั้น ที่2คำว่าชั้นที่นี้ไม่ได้แปลว่าชั้น ระดับชั้นหมายถึงป .1 ป .2 มัธยมอะไรนะแต่หมายถึงว่าอาคารเรียนชั้นที่2นะครับ ชั้นในที่นี้หมายถึงชั้นของอาคารเรียน ก็ ถ้าพูดถึงคำว่าเรียนเราต้องใส่กำลังเรียนใช่ไหม นะครับ นิสิตកំពុងរៀននៅជាន់ទី2นะครับนักเรียนกำลังเรียนอยู่ที่ชั้นที่2ครับ ถัดมานะครับมาดูอีกแบบฝึกหัดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ให้อ่านประโยค ดังๆนะครับแล้วก็สร้างประโยคคำถามนะครับ เราก็เอาประโยคเหล่านี้มา ให้ทำให้มันเป็นคำถามนะครับ โดย เอาโจทย์ที่เขาให้มาเนี่ยแหละเป็นคำตอบนะครับ บางอย่างก็ต้องสร้างสรรค์หน่อยเพราะบางทีมันไม่รู้จะถามยังไงเหมือนกันนะครับ เช่นข้อแรก นะครับเขาบอกว่ากลมเพล็ก เตาหางบายเนเจินตีใบนะครับ อย่าลืมไปร้านอาหาร นะครับ อยู่ชั้นที่3นะร้านอาหารที่ตั้งอยู่ในชั้นที่3นะครับ คำถามก็คือมันจะถามถึงอะไรเนี่ยมันมีการบอกว่าอย่าลืมเนาะ กลมเพล็กแปลว่า คนฟังเนี่ยเขาอยากให้เรา มันเหมือนมีการนัดหมายไว้นะครับแล้วเขากลัวเราจะลืมเราอาจจะพูด แบบนั้นได้นะครับก็คือถามนั่นแหละนะครับเช่น ยึง เตา ยำบาย ทางไง โน เอนานะครับ ก็คือเราไปกิน อาหารกลางวันอยู่ที่ไหนนะครับทางฝ่ายนั้นก็เลยตอบว่ากลมเพล็กนะครับเตาหางบายโนเจนติใบ อย่าลืมไปร้านอาหารอยู่ชั้นที่3นะครับ ถัดมานะครับข้อ2คำตอบที่ให้มาคือเกิดตุกตุสนาวไดเนกนองสมเปียนะครับก็คือ เขาเอาตุกแปลว่า เอาไว้นะครับไว้ ก็คือเขาเอา นิตยสารนะครับไว้ใน สมเปียก็คือย่ามย่ามก็ได้นะกระเป๋าสะพายก็ได้นะ ทีนี้เราก็เลยใช้คำว่า ถามว่าที่ไหนนี่แหละนะครับ กระตุกตุสนาวไดเนเอนา ใช่ไหมครับอันนี้ก็ได้แล้วนะครับ ข้อ3นะครับสมจอสำรามนะครับโน กนองทุงนี้ ก็คือกรุณาโยนหรือกรุณาทิ้งขยะนะครับใน ถังใบนี้นะครับ สมก็คือขอทางโน้นเขาตอบว่าขอความกรุณานะกรุณาโยนขยะ ดังนั้นเวลาเราจะตั้งคำถามก็คือเราอาจจะถามว่า ออยให้ฉันทิ้งขยะที่ไหนอะไรเงี้ยออยขยม จอลสำราม โน เอนา ให้ฉันทิ้งขยะที่ไหนนะครับ ทางนั้นบอกว่ากรุณาทิ้งลงในถังใบนี้นะครับ ข้อ4นะครับ ห้างลวสือเพานี้โนกรอยห้างสั่งนะครับก็คือ ร้านขายหนังสือนี้อยู่หลังปั๊มน้ำมันนะครับ เราก็ถามว่าห้างលក់សៀវភៅนี้ อยู่ที่ไหนนะครับ នៅឯណាนะครับ ก็คืออยู่กรอยหางซังก็ หลัง ปั๊มน้ำมันนะครับ ข้อ 5 นะครับ សៀវភៅរៀនភាសានៅក្នុងឡានนะครับ ก็คือหนังสือเรียนสำหรับเรียนภาษาเนี่ยอยู่ในรถนะครับเราก็ถามว่าหนังสือ สำหรับเรียนภาษาอยู่ที่ไหน นะครับ សៀវភៅเรียนภาษาនៅឯណា ครับ ข้อ 6 ข้อสุดท้ายนะครับ កន្លែងធ្វើការនៅជាប់សាលាนะครับ កន្លែងធ្វើការคือสถานที่ทำงานนะครับ នៅជាប់សាលាคืออยู่ติดโรงเรียน ถ้าถามที่ไหนเลยก็ได้นะครับកន្លែងធ្វើការនៅឯណាนะครับ คำตอบคือនៅជាប់សាលាใช่ไหมครับ อยู่ติดโรงเรียน อันนี้ก็เสร็จแบบฝึกหัดนี้แล้วนะครับ หมดแล้วยังหมดแล้วนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะได้ดู บทสนทนาที่ 2 นะครับ សូមអរគុណសូមជម្រាបលាបាទ។